มาดูการขูดมะพร้าวแบบโบราณนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระต่ายเนาะยาย
จ้ะ
กระต่าย
ตายขูดพร้าว
ถ่ายขูดมะพร้าว อืม จะเป็นแบบแหลมๆ แง่งๆ ออกมา เราก็นั่งทับ แล้วก็ขูดเลย มะพร้าวที่ได้
อืม
ได้ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ เราก็จะไป อันนี้ยายเอาไปทำอะไร
ห่อข้าวต้ม
โอ้ ยายไปห่อข้าวต้มนะคะ ใส่ข้าวต้ม
ต้ม
ผสมกับข้าวเหนียวเนาะ
ผสมข้าวเหนียวข้าวใหม่
อืม มันมาก ไหนลองดูที่ขูดมาสิ นี่ขูดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ที่ขูดเขา ขูดได้หมด หมดเกลี้ยงดีจ้ะเนาะ
อืม
ไปเรื่อยๆเลย เอาไปไปห่อข้าวต้มจ้ะ เป็นยายเป็นคนขูด เออ ถ้า
ข้าวขูด
ถ้าขูดยาย แบบโบราณเลยนะคะเนี่ย แบบโบราณเลย สมัยแต่ก่อนก็ขูดแบบนี้แหละ ถ้าไม่ได้ซื้อแบบมาแบบสำเร็จเนาะ